ภูเก็ต Arrival สวัสดีครับเทสมัย Two One One Add One Zero ตาสฟ Design Nine t a Sun p e e d อินบา Two Sosa Sosa 1 n Delta Arrival เทสมัย Two One o e ภ a p p r o a c h Correction ภูเก็ต Arrival Identify d e s c e n Two n Delta Speed Speed Two e z e Design Nine t a Speed Speed 210 Test My Two One One เทส n e One Expect Number 4 In Arrival Season Number 4 o u r ครับเทส Two One One ไทยสมายทูวันวันเทอร์เลฟเฟดิงวันเอศีโรเลฟเทดิงวันเอศีโรไทยสมายทูวันวันสามหกศูนทร์เลฟเฟดิงสามหกศูนย์ไทยสากศูนย์ไทยสมายทูวันวันดิเซนทูห้าพันฟีตคิวเอ็นเอชหนึ่งศูนยนึ่งศูดิเซนห้าพันฟุตคิวเอ็นเอชหนึ่งศูนยนึ่งศูไทยสมายทูวันวันไทยสมายทูวันวันดิเซนโฟตาสตีดิเซนโฟตาสั้นเทอรสมายทูวันวัน เจเวนฟอร์สเปเรชันรีดูมิเนมัลเมโทรสปีดออปอลมิเนมัลออปอลสปีดครับไทยเอ่อเดสเตอร์สุดสุดไทยมัยทวนมาสปีดวันนายซีโร่สปีดวันนายซีโร่ไทยสมัยทวนวันสองชั่วโมง later ไทยสมัยทวันวันไดย์เรตูบารอนดิเซนตูทรีตันฟีทรีอร์ไอโอเอสพอร์ตนเวทูเซเว่นเดเซนทรีตันฟรีเดย์เรูบารอนเกลอไอโอเอสพอร์ตแลนเวทูเซเว่นไทสมาทวนวัน ไทยสมัยทูวันวเอสตอเบลคอนเรสเตอร์ลาเมทูเซเว่นไทยสมัยทูวันวันสปีดบัลลัสซิโรนอตอันทิวฟ้าไมค์คอนติเนียลโพสลาเมทูเซเว่นรีพอร์ตแฟนอปโพสคอยซิสโรอันทิวฟ้าไมค์คอนติเนียลโพสลาเมทูเซเว่นรีพอร์ตแฟนนอปคอยไทยสมัยทูวันวันคอนแทกทาวเวอร์วันเอเดสมัวนสวัสดีครับคอนแทกทาวเวอร์วันเอเดสมันสวัสดีครับไทยสมัยทูวันวันภูเก็ตทาวเวอร์สวัสดีครับไทยสมัยทูวันวันไอไวเซอร์โลาเมทูเซเว่นั้นเนอร์มา์ฟนนอ ไทยสมัยทูว <t ell> ัน <Tory> ว <ide> ันเทกสขับกดคอนเนิวแอปโพสตพทีเดียวโพสสมัยทวนไไทยสมัยทวนันดันไปทูเซเว่วน n ที่สกเ t y ยดแรงเียออ